สวัสดีครับผมโจ้ทัชธรนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับรายการเคราครัวนะฮะโดยวันนี้เชฟนิกมีของฝากมาให้ผมหนึ่งอย่าง ผมก็เลยเอามาทำวันนี้วัตถุดิบของเราเป็นอะไรครับ
เอ่อเป็นวัตถุดิบ for home ครับผม
วัตถุดิบ for home คืออะไรฮะ
พื้นบ้านครับ วันนี้วัตถุดิบของเราเปิดเลยนะ
ไปเลย
ครับผม ครับ หนูนาเดินครับผม
อะไรคือหนูนาเดิน
หนูนาย่างครับ
เอาห้าบาทสิบบาทเล่นหมดนะวัตถุดิบของเราวันนี้เป็นหนูนานะฮะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
เอามาสับครับผมแล้วก็ผัดพริกแกงครับ
ผัดเผ็ดหนูนา
ใช่ครับ
ครับผมเรามาดู วัตถุดิบดีกว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง
อ่าอันนี้เป็นหนูหนูนาย่างครับ ถ้าหนูนาไม่มีหนูบ้านก็ได้
ไม่ดีมั้งฮะ
<laughs> แล้วก็มีเป็นใบมะกรูดครับผมพริกไทยอ่อน แล้วก็มีพริกครับผม แล้วก็มีใบยี่หร่าครับ
ครับผมและอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นพริกแกงครับผมพริกแกงแบบปั่นหยาบ
อ๋อเวลาเราไป ไปซื้อพริกแกงบอกเขาว่าเอาพริกแกงนะครับ
เอาพริกพริกแกงเผ็ดแบบหยาบครับผม
เรามาเริ่มทำเลยดีกว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างครับเนี่ย
เอ่อเราก็จะนำหนูเอามาแกะก่อนนะฮะเราจะฉีกเอาเฉพาะเนื้อมันดีกว่า
ครับผมก็คือเอาหนูมาแกะก่อน
ครับผมแกะเอาเนื้อ
ตกลง ครับผมตกลงหนูหรือแกะครับ
เนื้อหนูแกะครับผม
อ๋อ
ครับ เราจะเอาแต่เนื้อมัน แล้วก็ส่วนกระดูกนิดหน่อย แต่เราไม่เอากระดูกกลาง
นี่คือใส่ไป หมดเลย
หมดหมดนี่เลย ก็ได้จานหนึ่งพอดี
คือเราเราจะสับ ทั้งกระดูกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับทั้งกระดูกเอาแค่กระดูกตัวเล็กๆพอกระดูกขากระดูกขาหลังใหญ่ๆเราก็ไม่เอา
โอเค
มันจะเป็นอุปสรรคแก่การกิน
ครับ ครับผมหลังจากที่เราฉีกเนื้อหนูนาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโดยปกติแล้วคือเราจะสับกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
สับละเอียด
สับละเอียดครับผม
อ๋อครับผมแต่
หรือว่าสับหยาบก็ได้แล้วแต่ความ
สับละเอียดหรือสับหยาบ
ใช่ครับผม
ด้วยความที่ครัวของเราเป็นครัวขี้เกียจนะครับเราก็จะใช้การปั่นนะฮะ
อ่ะฮะ
ครับผมนี่ เราจะปั่นใช้เครื่องปั่นไปเลย
ครับผม
โอเค
นำใส่ลงไปเลยฮะ
แล้วก็ใส่ลงไปเลยฮะ หลังจากที่เราใส่เนื้อหนูเข้าไปในเครื่องปั่นแล้วเราก็ปั่นเลย
ครับผม อ่ะฮะ
นี่ครับผมหลังจากที่เรา ปั่นเนื้อหนูเป็นที่เรียบร้อยนะคืออันนี้ปั่นทั้งกระดูกทั้งเนื้อเข้าไปด้วยด้วยกันนะครับเนี่ยหน้าตาคือจะออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ
อ่ะฮะ เราเลยต้องปั่นให้มันละเอียดนิดนึงฮะเพื่อกระดูกจะได้ไม่ไม่เป็นอุปสรรคในการกินฮะ
ครับผม อ๋อฮะหน้าตาที่จะออกมาละเอียดเหมือนเหมือนเหมือนการสับเลยนะ
ครับผม ครับ
เออดีดีดี ครัวครัวขี้เกียจเดี๋ยวเราเนี่ย เอาไป ครับผมต่อไปเราก็มาเตรียมเครื่อง
ครับผมที่จะ
เครื่องพริกแกงนะฮะ
ครับผมที่จะผัดกับหนูฮะ
ครับผม
อ่าเริ่มจากใบมะกรูดครับผม
อ๋อก็คือ ใช้เป็นใบมะกรูดซอย
ใช่ครับใบมะกรูดซอยครับไม่ใช่ถนนหลัก
อ่าใบมะกรูดซอยเสร็จแล้วครับ
อันนี้เตรียมไว้ก่อน อันนี้เป็นพริกไทยอ่อนครับผม
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
แล้วก็จะหั่นประมาณ อันนี้ก็จะหั่นเป็นประมาณสามสี่ท่อนนะฮะ
อ๋อก็คือหั่นเป็นท่อนไปเลยไม่ต้องไป
ใช่ครับไม่ใช่ครับถ้าหั่นถ้ารูดไปหมดเดี๋ยว มันจะเผื่ออยากกินเป็นช่อๆมันจะได้แบบถึงรสถึงเครื่องฮะ
อ๋อเก็บไว้เป็น texture
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
หรือถ้าชอบแบบรูดใส่ก็ได้ฮะ มันจะได้ทั่วถึง แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลปึ๊บอันนี้
อืม
แล้วก็อันนี้พริก
เอาพริก
แล้วอาหารไว้ไว้ตกแต่ง
ไอพริกเนี่ยเอาไว้ตกแต่งเฉยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็คือเอาไว้เอาไว้ลงตอนท้ายอย่างเดียว
ลงตอนท้ายใช่ครับ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผมต่อไป
ครับผมไอใบนี่ไม่ต้องทำอะไรกับมันใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับ อันนี้ไว้ใส่ตอนที่ใส่ตอนตอนหลังครับ เป็นใบยี่หร่า
อ๋อก็คือใส่ทั้งใบเลย
ใช่ครับใส่ทั้งใบเลย
อืมไม่ต้องซอยใช่ไหมฮะไอใบเขียวๆพวกเนี้ย
ไม่ต้อง อันนั้นอีกอย่างหนึ่งฮะ
อ๋อโอเค
อันนั้นเป็นใบแฉกๆครับผม
อ๋อโอเคครับ แล้วก็ต่อไปเราก็
เริ่มทำการผัดครับผมเอาพริกแกงไปผัดกับน้ำมัน
อืม อืมก็คือเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการผัดเลย
ใช่ครับผม
ไปงั้นเราไปผัดกันไปขั้นตอนการผัดนะครับ ครับผมเริ่มเริ่มด้วยการที่การใส่น้ำมันอันนี้เราใช้ไฟ เราใช้ไฟ
ใช้ ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะ
ใส่พริกแกงนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือการใส่น้ำ อ๋อ ใส่น้ำเยอะไหมครับเนี่ย
นิดหน่อยฮะ
อื้อหือ
กลิ่นมาละ
กลิ่นกลิ่นนี่ใช้ได้เลยเนี่ย
อืมจะฉุนออกออกจะฉุนด้วย
ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะฮะใส่เนื้อหนู เนื้อหนูสับลงไป อ๋อนี่ใส่ลงไปแล้วก็
เติมน้ำอีกหน่อยนึง
อ๋อนี่ถ้าเกิดแห้งไปก็คือใส่น้ำอีกหน่อยหนึ่ง ก็คือพยายามอย่าให้น้ำมันแห้งใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวมันจะไหม้
ใช่ครับ ต่อไปก็ปรุงรสฮะ
อืม ปรุงรสด้วยการใส่ อ๋อนี่
อร่อยชัวร์
นี่คลิปที่สองเนี่ยต้องเข้าแล้วเนี่ย
พอใส่เยอะเลยเค็ม
อ๋อ ไม่ไม่คอแห้งแล้วนะ
ไม่แห้งไม่แห้ง อันนี้ไม่แห้ง อันนี้ไม่ วันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้เติมมาฮะ ไม่แห้งแน่นอน
อ๋อโอเค แล้วก็ใส่
แล้วตามด้วยน้ำตาลฮะ
น้ำตาล
ตาลทรายนิดหน่อย พอเดี๋ยวหวาน
น้ำน้ำตาลทรายก็คือตามที่เราชอบหวานไม่หวาน
ใช่ครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผม
น้ำปลาโอเคน้ำปลาใส่เยอะไหมครับ
นิดหน่อยครับ พอให้ได้กลิ่น นิดเดียวพอ
ต่อไปครับ พริกไทย
ใส่ให้มันแห้งฮะ
ลืมบอกตั้งแต่แรกครับอันนี้คือ
มะพร้าวขูดครับผม ใส่เพื่อเพิ่ม texture ลงไปหน่อย เพื่อเพิ่มความมันฮะ
อ๋อ ใส่อ๋อใส่
โรยลงไป
โรยเข้าไปเลย
ใช่ครับ
ใส่เยอะไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ต้องเยอะมากฮะ เดี๋ยวมันจะออกหวานหวานเกินไป
อ๋อ
เพราะมะพร้าวมันหวานอยู่แล้วครับ เราใส่เพื่อเอาเพื่อความมัน
อืม
อันนี้พอเริ่มแห้งแล้วฮะ
ครับผม
เราก็จะใส่เป็นใบยี่หร่าครับผม
อ๋อ ใส่ลงไปเลย
ครับผม
พอเราใส่ใบยี่หร่าลงไปเราผัดไว้นานไหมครับ
ก็ต้องด่ามันหน่อยฮะ
ทำไมอ่ะทำทำไมต้องด่าครับ
ให้มันสลดฮะ
เสร็จแล้วยังไงต่อครับ
ก็เอาลงจานฮะ
ครับผมต่อไปนะครับเราก็เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนของการชิม
ครับผม
ชิมผัดเผ็ดหนูนา
ครับผม
แต่ก่อนที่จะชิมนะฮะผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ นี่ครับผม Crack Crack ครับกล้วยฉาบเนยรสหวานอันนี้นะครับของเรามี กล้วยนะครับแล้วก็ มีเผือกครับ แล้วก็ มันม่วงญี่ปุ่นนะครับผม
ครับผม
สามห่อนะครับร้อยหนึ่งนะฮะสั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับข้างบนหรือข้างซ้ายขวาก็ได้เดี๋ยวผมหาพื้นที่ลงนะฮะ แล้วเราก็มาชิมผัดเผ็ดหนูนาของเราต่อมาไป
กินได้ไหมเนี่ย
ได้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  ก็พี่นิกเป็นคน
อ๋อคนทำเอง
ผัดเองเนี่ยเหรอ
ผัดเองอร่อยเองนักเลงพอ
อือหือ
หืมคำแรกไปเจอพริกไทยก่อนเลย อร่อยนะ
อืม อร่อยนะเพราะว่า อ่ะ อืม อันนี้ก็อร่อยนะฮะมัน มันเหมือนแบบมีความมันของ
อ่ามะพร้าวขูด
มะพร้าวขูดนะ
ใช่ครับ
เนื้อหนู
อ่าฮะ
อืมแล้วก็จะมันจะมีความกรอบๆของกระดูกของมันของกระดูกหนูนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วก็จะมีกลิ่นของ พริกไทย
อืมเครื่อง
แล้วก็มีกลิ่น
เครื่องเทศ
กลิ่นกลิ่นใบใบยี่หร่ามา
อืม ได้สักป๋องนะ
อีกแล้วเหรอ
อร่อยเลยอืม
ต้องเข้าแล้วเนี่ยคลิปที่สองแล้วเนี่ยพูดถึงเนี่ย
ที่สองต้องมาแล้วนะบุญรอดนะ
ที่กินกับข้าวอร่อยเลยฮะแต่ว่านี่เรากินเปล่าๆมันอาจจะแบบรู้สึกเผ็ดไปหน่อย
เผ็ดนิดนึงเค็มนิดนึงตากี้กับข้าวโอเค
อืม ใช่ใช่ นี่
ที่ผัดเผ็ดเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองกับ
<laughs> อืม
อร่อย อร่อยอ๋อนั่นของโชเล่
แต่ว่าด้วยความที่ เป็นหนูนาหนูหนูนายะหนูนาย่างมาเนอะ
ครับผม อ่าฮะ
มันก็จะมีเหมือนแบบมีกลิ่น
กินย่าง
กลิ่นย่าง
ใช่ใช่ครับ
จะมีกลิ่นย่างหน่อยๆแต่ก็ อร่อยอ่ะ อันนี้เหมือนแต่ก็เป็น เป็นเมนูชาวบ้านชาวบ้านที่ชาวบ้านเขาชอบกินนะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เป็นเมนูที่จะเอ่อ ชาวนามักจะหาทำกันหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จฮะ
อืม
ครับผมพอเกี่ยวข้าวเสร็จก็ จะออกหาหนูนาเพื่อมาขายหรือทำกินเองภายในครัวเรือน
อืม
ครับผมเป็นเมนูพื้นบ้านอีกเมนูหนึ่ง
เออพี่นิกแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งผมอยากถาม เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นหนูนาอันไหนไม่ใช่หนูนา
หนูนาแท้ๆเลยนะฮะ จะต้องฟันจะสีเหลืองครับผม
ทำไมฟันมันถึงเหลืองมันไม่แปรงฟันครับ
ตัว มันกินข้าวครับ
อ๋อคือมันกิน
หนูนากินข้าวครับหนูนาจะฟันเหลืองฮะ
อืมก็คือจะจะมันมันจะแบบจะกินพวก พวกพวกหญ้าพวกข้าวตามท้องนาใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับหนูนาจะตัวใหญ่และท้องจะขาวฮะ
อืมท้องขาว
ท้องขาวฟันเหลือง
ฟันเหลือง
ครับผมถ้าฟันดำนี่คือไม่ได้แปรงฟันนะ
ครับผมแล้ววันนี้ผมก็ขอปิดคลิปไปกับ ผัดเผ็ดหนูนานะฮะผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ของช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ แคกแคก กล้วยฉาบนะฮะ สั่งกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกัน เฮ้ย บ๊ายบาย